นี่นะฮะ <coughs> ผมมีอยู่ 13,000 เกมแล้วตอนนี้นะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ถ่ายคาช้าให้ดูแต่ก่อนอื่นนี่ตัวใหม่มันทำอะไรได้วะเดี๋ยวดูกัน ทดสอบพรสวรรค์ มันทำอะไรได้วะตัวใหม่เห็นว่าบินได้ ไหนดูดิเฮ้ยเป็นปืนว่ะอ๋อบินได้เหรอเฮ้ย เจ๋งนี่ว่ะ เอาเล็ง ยิงดิ โอเค ทรงนี้น่าจะ DPS คงไม่มาเป็นซับใช่ไหม DPS แหละ เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาล่วง เอา แล้วกูจะกลับขึ้นไปข้างบนยังไงวะเอากูบินได้นี่หว่าลืม อ้าวหมด บินได้แค่นี้เองเหรอ อะไรวะ เฮ้ยแต่เท่อยู่นะนี่เจ๊แกเท่อยู่นะดูดิ เออ ธรรมดาแจ๋ นี่ ท้าทายเป้าหมายทั้งหมดนี่กูทำอะไรวะเนี่ย อ๋อบิน ข้ามห่วงอะ รับบทเป็นโลมาข้ามห่วงนะตอนนี้ โลมาหรือนกวะเนี่ยน่าจะนกมากกว่ามั้ง แม่มดดิมันขี่ปืนเนี่ย เออขี่ปืนเนี่ยแม่มดแหละ แม่มดขี่ปืนผมขี่ไม้กวาดไม่ใช่ เอาอะไรมากวะ แล้วไอ้ปุ่มเนี้ยอ๋ออันนี้ล่วง <laughs> โอเคกดเพื่อล่วงโอเค <laughs> แล้วเนี่ยอ๋อนี่พุ่ง เออรู้แล้วบินได้แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ทดสอบ DPS วะเนี่ย เออเรียบร้อย บิน นี่แม่มดน้อยมาแล้ว เฮ้ย มีโยมาสามธาตุเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยสบายที่หลอย <laughs> เอาหมด ไหนอันตีดิ เฮ้ย บังอาจยิง บังอาจชาร์จยิงกัน แม่ง อารมณ์ไว้สำรวจโลกอะเอาหมดแล้ว อุ้ยชน กล้าชนกู โอ้ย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 โดนหวดเดี๋ยวจะถอยมากัน โคตรอ่องเลยกู หิว อันติ ถามว่าแรงไหมก็ งั้นว่ะ แต่ถามว่า มันเท่ไง เฮ้ยแรงนะพูดเล่นไปเดี๋ยวขอตอนคำพูดเมื่อกี้ เอาหมด เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล ชาร์จกัน เฮ้ยแรงนะพูดไปเล่นไปไอตัวนี้มันถึกอยู่นะ เฮ้ยหมด เอาเฮ้ยมาไงวะ อ๋อเขาใช้ธนูยิงจุดอ่อนกันเฮ้ยมิสไซ ไหนเดี๋ยวลอง damage สดๆดิ เฮ้ย damage เอาเรื่องดีกว่า เอาละ10,000 Primogem กูได้เสียแล้ว เอาลงกัน ใครวะเนี่ย
炎
เอ้า
やけどしない
ยังไม่หมดอีกเหรอ เดี๋ยวพวกนี้มัน spawn ใหม่วะ อ๋อยิงสดๆได้เลยสบายแล้ว หมด
羽ばたけ。
เอาโอ้ยโดนหวดเดี๋ยวได้ถอยออกมาก่อน
姿を見せない。師匠の
ให้คะแนนความเท่ไปเลย10 เต็ม 10
極める。
เดี๋ยวมันชักจะเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยว
熱を抑える。
เอาหมดเฮ้ยกิ้งโอ้โห โดนหวด
断罪の名におい。
มันไม่ตายตัว อ๋อมันสปอนเรื่อยๆไปแล้ว ได้ของเรียบร้อย ไปกดออก แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อใน quest โอ้ทำค้างไว้ กดกาชาเลยแล้วกันไปได้อะไรบ้าง ออเดิร์ฟ เดี๋ยวเราต้องทดสอบดวงก่อนนี่ สักเม็ดหนึ่ง จุ่มเข้าไป ได้อะไรฟ้า สุ่มดวงกันไงนี่ของจริงมาแล้ว มา10 เม็ด ได้แล้วบ้างโอ้ม่วงว่ะ โลแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยม่วง ดาบแซก กูมีเป็นเข่งเลยดาบเนี่ย ไปอีกสัก10 อัน ม่วงเงี้ยเฮ้ยทองมันก็ได้นะ ฟ้าฟ้าฟ้าเฮ้ย
こんにちは。僕は名園の主のオロルンだ。
โอโรรอนว่ะ
野菜はいるか？
เฮ้ย4 ดาวตัวใหม่เว้ย
野菜。
จะต้องไปลองเล่นละ ไหนอีกสัก10 เม็ดต่อมา ม่วงอีกแล้ว ม่วงนี้ขอ แบบว่าลากู46ตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วเนี่ย มาละมา ขอบคุณมาก แม่งเอ้ย ม่วงอีกแล้ว เฮ้ยโอโรรอนว่ะ อีกรอบหนึ่งเว้ย ดูทรงแล้วน่าจะได้46อะดูทรงแล้ว <laughs> อ่ะไปอีกสักรอบ เฮ้ยทอง เฮ้ยออกไวเหมือนกันนี่หว่า ได้แล้ววะ หลุดไหม เฮ้ยสติงเลดโบจะใช้อยู่วันนี้ มึง
左翼の集い、chasca だ。
ไอ้ ออกเว้ย
朝廷が必要な争い事でもあったか？状況によ
กูบรรลุแล้ว เฮ้ยออกไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เหลือตั้งครึ่ง เออ ออกไวเว้ย ไม่หลุดด้วย สบายแหละ เดี๋ยวเก็บไว้เปิดเทพไฟแพทหน้าต่อ เออ แต่ก่อนอื่นเลย ไอโอโรลอนมันเป็นยังไงวะ มันเล่นยังไงวะนะ <coughs> ผู้บ่าวชาวสวน ไหนหมอเล็งยิงธรรมดาไม่มีอะไรอะ ไฟฟ้าป่ะเนี่ย เออไฟฟ้า เริ่มการท้าทายสำเร็จเป้าหมายในการท้าทายทั้งหมดให้กูทำอะไรวะเนี่ย นี่เหรอ
自由になれ。
ฮะ เอ้าไม่มีก้อนอะไรตรงนี้ด้วย ไปกูยิงแล้วไงต่อ เฮ้ย อ๋อ เอามาแทนในตัวนกฮูกในไอ้นี่นี่หว่า ไอ้พวกเป็นสัตว์นกฮูกอะไรเงี้ย เราไม่ต้องสิงร่างนกฮูกแล้ว เรามีตัวนี้ headshot ตึงๆ อุ้ย โดน แอบชาร์จนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาไปตัวแบตเตอรี่เหรอ
行け、
อันติอะทำอะไร
もう自由だ。
ฮะ อ๋อ เป็นคล้ายๆอาณาเขต เวลลิซ่าดีกว่าไหม <laughs> เอ้ยอันนี้อาจจะรัวกว่าก็ได้ มึงเลยตัวหัวหน้านี่ headshot เอาให้
超拡散形態。
โอ้โห
吸引テスト開始。
สรุปมันคือตัวซับฮะ
あまり遠くに行くなよ。
เอ้า มันไม่ยิงให้วะ โอ้โห เสียจังหวะนะเนี่ย
死に。
อ้าวหมดแล้ว ไหนลองอันตีดิ
みんなに挨拶。
damage แรงวะ700 1,400 700เบาไปไหม
姿を見せよ。安全。
เชี่ยเลือดมอนมีเป็นหมื่น
7号式モジュール。
มันคือตัวซับแปะธาตุแหละทรงเนี้ย
自由になれ。
เล่นแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะเรียกเลิกไม่ได้ดูเลยช่องอื่นไม่ได้ดูด้วยซ้ำมันเหมือนมันมีอะไรช่วยยิงออกมาด้วยเดี๋ยวตกลงมันยังไงกันแน่วะเนี่ยงงหมดแล้ว ไหน
じゃあな。
เอาหมด อ้าว งงว่ะ เอาละก็พอเข้านี้ก่อนแล้วกันนะจริงๆแล้วคลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชาโชว์แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ไอ้ที่เหลือน้ำล้วนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ